สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้พ่อเฮงนะครับ ผมสิพาพี่น้องนะครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวน้าเยาว์นะครับ น้าเยาว์งวดที่ผ่านมานะเพิ่นให้ 92 95 นะครับ แต่มื้อสุดท้ายเพิ่นบอกแอดมินนะครับ บอกพ่อเฮงว่า 91 ตัวเดียว แต่พ่อเฮงผัดบ่ได้เฮ็ดคลิป เฮ็ดคลิปบ่ทันนะครับ ต้องขอโทษพี่น้องเด้อ จักเพิ่นสิว่าจังใดมื้อนี้ หรือเพิ่นสิฮ้ายสิจ่มว่าจั่งใดก็สิบ่ฮู้จักนำเพิ่น <laughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปถามเบิ่งนะครับ ได้บ่
ได้อยู่จ้า
ได้อยู่ เออ แต่ว่าอ้ายก็ได้คือกัน ได้อยู่แฮงบ่ได้หลาย แต่ว่าที่เสียดายคือ มื้อวันที่ 15 บ่ได้อันลงคลิปให้พี่น้องเพิ่น
เนาะ
หางเดียวของตัวบ่ได้ลงคลิป
โอ้ ข่อยเลยซังเจ้าอีหลีนี่ เอาเสื้อมาเย็บ เอาเสื้อมาเย็บ เย็บแล้วว่าเจ้าสิถ่ายบ่นี่ อ้ายบ่พะนะ
เออ
โอ้ยเนาะ
เสียดายอยู่
เสียดายอีหลีนี่
น้าเยาว์เพิ่นให้มื้อวันที่ 15 นะครับ
15 ค่ำๆ เนาะ
ประมาณจักทุ่มหนึ่งเนี่ย
เอาเสื้อมาเย็บแหม
เอาเสื้อมาเย็บนำเพิ่น เพิ่นก็เลยว่าเอาหางเดียวเลยได้เด้อ 19 หางเดียวว่าซั่น <laughs> แต่ว่าก็กลับไปก็ไปใส่เอาอยู่ ได้บาท 2 บาทอยู่ เออ ใครก็บ่ได้
เนาะ
เออ แต่ว่าเสียดาย โอ้ย ยอมรับผิดแล้วสนอก
บอกให้ลงยังบ่ลงอยู่แหม
แต่แม่นได้ลงคลิปพี่น้องเพิ่นทั้งสิถืกนำหลายแล้วเนาะ โชคดีนำหลายอยู่ แต่ว่าขาน้อย ขาน้อยยอมรับผิด ฟ้าวโพดมื้อนั้นก็ได้ ถึงสิไปงานศพเขาเจ้านะ
แม่น
ถึงสิไปงานศพจักมื้อหยัง
จังไดดอกมื้อนั้นเนาะ
คันสิค้าลงคลิปอยู่ ก็สิบ่ทันสวดอภิธรรมเพิ่นก็เลยบ่ได้ลงคลิปแหน่ ยากยาก เพราะว่าบ้านเฮาช่วงหั้นก็ตายพร้อมกันสามศพพุ้นเนาะ
เนาะ
สามศพแล่นไปบ้านนั่นบ้านนี่ไปสวดอภิธรรมนำเพิ่น
คนยาก
ก็เลยมีแต่แนวเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นบ่ได้เต็มร้อย งวดนี้ขอเต็มร้อยได้ไปหยัง ได้มาแล้วบ่เลข
ได้
ขอใหม่แน่ ขอ
ได้มาแล้วจ้ะ
แก้มือบ่ตกจากเทื่อนี่บัดนี้
จ้ะ
ได้มาแล้ว
ยามสิได้บัดเป็นจังหนึ่ง
เออ มันสิมีแนวมาคั่นมาบังเนาะ
เฮาบอกว่า
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย ยามใด
สิลงคลิปบ่ บ่ บ่ อ้ายฟ้าวแฮงแหม
เออ
คำนี้แหม พอเห็นเพิ่นหมู่บ้านอยู่ร้านค้า โอ้ย ศูนย์ว่าซั่นเนาะจ้ะ
<laughs>
ว่าสิว่าให้คักๆ อยู่
เออ
อยากให้เขาเจ้าถืกนำแหม
อยากให้พี่น้องเพิ่นถืกนำเนาะ
จ้ะ สิว่ายายอันนี้บ่ สิว่า
ยายนี่บ่แม่นมาอีกแล้วบ่สิว่าเนาะ บัดยามแม่นผัดบ่เอาลงไหติ
<laughs>
ยายอันนี้ขนาดบ่แม่นก็เที่ยวไปถ่ายแต่เรา
เนาะ
เพิ่นสิว่าเนาะ โอ้ ว่าจังใดก็มาให้พ่อเฮงพี่เด้อพี่น้องเด้อ
ให้เพิ่นโลดยามใดก็ซ่าง มีแต่เพิ่นบ่มาโทมจังหวะจักเทื่อเนาะ ขนาดหาจังหนึ่งนัดเฮาไว้ก็บ่ กับจักเพิ่นก็ยากธุระอีหยังเพิ่นบุนี่ เลยบ่ได้กันจักเทื่อ
งวดนี้ล่ะเอา 100% สิตามมา
โลดลอตเตอรี่
ฮะ
ไปหาซื้อไว้โลดลอตเตอรี่งวดนี้
อย่ามาขี้คุยปานนั้น ตัวใด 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 เอา
ก็งวดใดเป็นมักแฮงๆ นี่มักแฮงคักนี่อยู่นี่มักอยู่นี่
มา
มักเลข 73 3 เฮาก็ไปกลับเอา 37 73 37 นั่นล่ะ ตัวเดียว
มัก 73 37
จ้า ตัวเดียว
เอา เขาเจ้าคือว่าเลข 7 มันสิบ่มา หรือว่ากะย่าเขาเจ้าว่านั่นบ่
ห่วย มันบ่มีแนวแน่นอนดอก ไปฮู้จังใดเนาะ
หางเดียวนี่บ่เดี๋ยวนี้
จ้า ตัวเดียว
เอาคือให้หน่อย ให้เข้ม ให้นั่นคักแท้
บ่ให้หลายตัว
ปาดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ยามใดก็ฟันแต่หางเดียว
หางเดียว
นี่แหละ แต่ว่า
จะง่ายบ่ได้ มันบ่ออกหลายตัวดอก
ก็ออกตัวเดียวเลยติ
จ้า โอเค
เออครับ แต่ว่ามันคือจังดวง คือจังบ่สมพงษ์กันแท้แต่ละงวด คันว่าเบ้าโค้งสุดท้ายว่าซั่น คันผู้หนึ่งบ่พลาดกับผู้หนึ่งพลาดจังซี่แหม
ผัดบ่มา งวดนั้นคือกัน 830 แม่ โอ้ย อีหยังต้องไปจูนใหม่แล้ว
ต้องไปจูนใหม่เนาะ
ใหม่แล้ว
ขนาดโทรหาก็มีแต่ลูกรับเนาะ คันยามนั้นแม่จักไปไส
โทรศัพท์ข่อยมันหลายเครื่องแหมอ้าย
น่ะ
ข่อยก็เอาไว้เด็กน้อยเล่นน่ะนะ
อ๋อ
หนึ่ง อุ้มหนึ่งก็เอาไปเลาะบ้านจังซี่แหม
งวดนี้ 73 37 หางเดียวติ
จ้า
เดี๋ยวสิเปียวอัน
ตัวเดียวนี่ล่ะจ้า
กระดาษมาจดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน จะค่อยบ่ได้นั่นยาก นี่นะครับ งวดนี้นะครับ น้าเยาว์เพิ่นให้นะครับ น้าเยาว์เพิ่นให้มาหางเดียวเลยนะครับ หางเดียวเลย 73 หางเดียว พี่น้องไปกลับเด้อครับเด้อ ไปกลับบลอนะครับ เพิ่นให้มาหางเดียว งวดที่ผ่านมาเนี่ย พ่อเฮงก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ เพิ่นให้โค้งสุดท้ายนะครับ เพิ่นก็ฟันให้หางเดียวคือ 91 19 แต่ว่าพ่อเฮงผัดมื้อนั้นคายากสิไปงานสวดอภิธรรมนะครับ ก็บ่สามารถที่ชะลอเวลาได้นะครับ เพราะว่าเป็นเวลาที่ต้องเร่งรีบ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเพิ่นลงให้พี่น้องได้รับชม หาเวลาไลฟ์สดก็บ่ได้ งวดนี้พ่อเฮงรับรองว่าสิบ่พลาดนะครับ สิบ่ให้พี่น้องพลาดนะครับ กับแนวทางของน้าเยาว์ แต่ว่าเพิ่นก็บ่มักลงทุนปานใดดอก แต่ว่าเพิ่นเป็นคนที่มีเซนส์นะครับ เพิ่นเว้าเรื่องตัวเลขนี่เพิ่นสิมักสิเข้าตลอด งวดที่ผ่านมาค่ะแม่นบ่ยากนะครับ คือบ่จำเป็นอีหลี พี่น้องก็คงสิโชคดีกับเพิ่นอยู่ งวดนี้พี่น้องฝากตามไว้นะครับเด้อ ตามน้าเยาว์ไว้ งวดนี้เพิ่นให้ 73 นะครับ ฮอดมื้อมาเพิ่นสิว่าตัวใด เฮาก็จะค่อยมาตามอีกเทื่อหนึ่ง โค้งสุดท้ายสิมาตามอีกอยู่นะครับ ถ้าเทียบเพิ่นมีเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนแปลง น้าเยาว์นี่เข้าทุกงวดนะครับ แต่ว่าความผิดพลาดบางเทื่อก็อยู่นำผู้มาถ่ายคลิป บางเทื่อก็มาบ่โทมกันนะครับ เพิ่นก็มีธุระ แต่ว่ากันเพิ่นก็ได้บอก น้าเยาว์นี่เข้าทุกงวดนะครับ แต่ว่าความผิดพลาดบางเทื่อก็อยู่นำผู้มาถ่ายคลิป บางเทื่อก็มาบ่โทมกันนะครับ เพิ่นก็มีธุระ แต่ว่ากันเพิ่นก็ได้บอกนะครับ แต่ว่าบ่สามารถถ่ายคลิปได้ เพิ่นก็เว้าให้ฟัง แต่ว่างวดนี้แม่นแม้แต่เสียงเด้อน้องเด้อ แม้แต่เสียงแม่นโทรคุยกันก็สิเอาเสียงลงคลิปเลยเด้องวดนี้เด้อ
จ้า
แม่นบ่พ้อโต แม่นเฮาโทรคุยกันเนาะ
จ้า
สิเอาเสียงลงคลิปเลย ให้พี่น้องเพิ่นได้ฟังนำมันนะ เนาะ เอา เพราะว่าพี่น้องเพิ่นจังสิบ่พลาดนะครับ เอา เพิ่นก็ทำงานไปนำ คุยกันไปพร้อม เพิ่นเย็บผ้าโหล เย็บผ้าโหลนะครับ เย็บเสื้อคอกระเช้า แม่นก็อยากให้พี่น้องเพิ่นถืกล่ะ ยังว่าแล่นหน้าแล่นหลังอยู่เนี่ย โอ้ย ฮ้องอ้อยอ้อยอยู่ บัดยามเลขออกมาแล้วฮ้องว่าซั่น <laughs> เออ เสียดายคักจังว่า งวดนี้รับรองบ่พลาด ติดตามโค้งสุดท้าย ตอนเย็นวันที่ 15 นี่ตามแน่นอนนะครับ เอาพี่น้องเอาไปพิจารณาหาเก็บไว้นะครับเด้อ 73 นะครับ 7337 ของน้าเยาว์นะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 อันนี้เพิ่นก็ให้แนวทางไว้นะครับ สำหรับน้าเยาว์เพิ่นให้แนวทางไว้ พี่น้องก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ออกบ่ออก มาบ่มา บ่มีผู้ใดฮู้นะครับ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเฮา แต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ เชื่อมันว่ามันจะมาจั่งซี้ พี่น้องก็อาจสิลงทุนไว้ก็ได้ เชื่อว่าบ่มาพี่น้องก็บ่ต้องลงทุนนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮาเด้อนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้นำแน่นะครับ พี่น้องก็สิได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ทุกครั้งที่ทางช่องของเฮาอัปโหลดคลิปลงไปนะครับ พี่น้องก็สิได้บ่พลาดตัวเลขแนวทางของน้าเยาว์เพิ่นนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ให้พี่น้องชมเป็นแนวทางแล้วก็ชมเป็นสถิติ ชมเป็นความบันเทิงนะครับ บ่มีผู้ใดฮู้ว่ามันสิออกตัวใดไปจังใดมาจังใดนะครับ ลำพังเพิ่นเย็บผ้าอยู่นี่เพิ่นก็บ่ค่อยว่างดอกน้าเยาว์ก็ได้นะครับ บ้านนี้บ้านอุตสาหกรรม เย็บผ้าแทบทุกครัวเรือนนะครับ ส่งขายทั่วประเทศ ต่างประเทศ
ต่างประเทศพร้อม
ต่างประเทศพร้อมนะครับ เป็นอาชีพที่บ่ต้องออกจากบ้านครับ ทำงานแบบไม่ง้อผู้ชาย แม่ฮ้างแม่หม้ายเฮ็ดได้หมดนะครับ เป็นรายได้ที่สมดุล เป็นรายได้ที่เฮ็ดให้ลืมตาอ้าปากได้เลยนะครับ ในการเย็บผ้า เบิ่งติล่ะเพิ่นมีอยู่ อันนี้เพิ่นเย็บผู้เดียวเด้อครับเด้อเนี่ย จักรสี่เครื่องสี่โตเนี่ย มีทั้งโค้งทั้ง